ตำรับยอดเลขา จากคัมภีร์จรรยาบ่าว วิธีฝึกผู้นำในยุคร.ศ.131 โดย พระเผด็จ ทตฺตชีโว อย่าเลินเล่อในการรักษาและขับรถยนต์ การขับรถนั้น ถ้าพลาดเพียงนิดเดียว ก็อาจบาดเจ็บหรืออาจถึงแก่ชีวิตได้ คนที่รักชีวิตตัวเองจึงต้องไม่ขับรถเร็ว หรือประมาทเลินเล่อ และต้องหมั่นตรวจเช็ครถยนต์ให้อยู่ในสภาพปกติอยู่เสมอ อย่าดันทุรังใช้ แม้ในสภาพผิดปกติเล็กๆน้อยๆ มิฉะนั้น เมื่อถึงตอนซ่อมจะกลายเป็นเสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย รวมทั้งยังเอาชีวิตของผู้อื่นไปเสี่ยงอันตรายด้วย เราเป็นคนขับรถยนต์และรถม้าก็ดี เราควรจะปฏิบัติการนั้นๆ อันเป็นหน้าที่เราทำด้วยการพินิจพิเคราะห์ให้ดี ปราศจากความสะเพร่าและมักง่ายในเหตุการณ์ต่างๆ การรักษาก็ให้ทำให้สะอาดเรียบร้อย ตามหน้าที่ตลอดถึงสิ่งของที่ใช้ในการนั้น อย่าให้สุรุ่ยสุร่าย หมดเปลืองไปด้วยเหตุไม่จำเป็นได้จึงจะดี และสิ่งใดที่เป็นของทำยากและราคามาก อันซึ่งเราไม่เคยทำแก้ไข ก็อย่าเพ้อไปแก้ไขทำเข้าก่อน ซึ่งไม่มีความรู้ พลาดพลั้งของนั้นจะเสียมากไป เมื่อเจตนาดี อยากจะรู้ อยากจะทำได้บ้าง ก็จงร่ำเรียนสืบสวนกับผู้รู้เขา เข้าใจดีเสียก่อนจึงทำ และสิ่งใดที่รู้สึกว่าเสีย หรือขัดข้องมีขึ้นนั้น ต้องร่ำเรียนให้นายท่านทราบ เพื่อจะได้รีบแก้ไขเสีย อย่าละเลยไว้จนเสียมาก หรือเกิดอันตรายจึงจะดี และในการขับรถก็ดี ต้องพินิจพิเคราะห์ลู่ทางไปมาให้ดี อย่าเผลอเพลินปล่อยอารมณ์ไม่ได้จะเกิดเหตุ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ย่อมเป็นอันแน่ที่จะต้องเสีย อย่างน้อยที่สุดก็ต้องเสียเงินและเสียเวลาใช้ ถ้าถูกอย่างสำคัญร้ายแรงเข้าร่างกายไม่นายก็เรา หรือทั้งนายทั้งเรา แตกหักถลกเปิกปอกชอกช้ำ จนถึงแก่ชีวิตอันตรายก็ได้ เพราะฉะนั้นเราควรจะระวังอันตรายต่างๆให้มาก เหตุการณ์ต่างๆที่เขาเป็นกันมาแล้ว เราก็ย่อมรู้สึกบ้างไม่ใช่หรือ ว่ามันมีทางเสียทั้งนั้น หาดีและเสมอตัวบ่มิได้ เพราะเหตุฉะนั้น เราอย่าเผลอและระวังให้มาก จะขับรถไปมาก็อย่าให้เร็วปรูดเกินไป นั่งก็ไม่สบาย และจะแข่งขันเอาไรกับใครที่ไหนเล่า เมื่อเร็วมากจะยับยั้งในเหตุการณ์อะไรที่มีขึ้นบ้าง ก็ไม่สู้ทันท่วงที จึงไม่จำเป็นต้องเร็วนัก อีกประการหนึ่ง จนถึงที่เลี้ยวก็ดี ที่มีถนนและตรอกทางผ่านก็ดี และที่ทางคับขันก็ดี หรือที่ประชุมชนคนพลุกพล่านก็ดี ผ่านทางกับรถรางรถไฟก็ดี ต้องเดินช้าๆ และเปิดแตรยาวๆมาก กับยับยั้งตั้งใจระวังให้มาก ดูซ้ายแลขวาให้รอบคอบ เพราะอันตรายจะมีย่อมมีตำบลดังกล่าวนี้เป็นพื้น เหตุอันตรายที่เป็นกันมาก็ด้วยเผลออย่างหนึ่ง อวดฤทธิ์อวดแรงอย่างหนึ่ง อวดฤทธิ์อวดแรงนั้น ได้กับว่า ข้าฝีมือดี คล่องแคล่ว เชี่ยวชาญ แข็งแรงพอทุกอย่างในทางหนีทีไล่ ช้าไม่ใครได้เสียรัศมีไป หรือดูเหมือนคนขับไม่เป็น รถของเราก็ดีและเร็ว อยู่ข้างหลังรับฝุ่นละอองของใครไม่ยอม ออกจะเป็นเช่นนี้ จึงโดนกับผงเข้าบ่อยๆ แต่ว่าอันตรายสำคัญสำคัญ มักจะนายผู้ชายไม่ใคร่ได้ไปในรถโดยมาก เพราะเหตุฉะนี้และพ่อเอ๋ย จงระวังระวัยให้ดี อย่าเผลอ อย่าขับให้รุนแรงแข่งกันทำไมไม่ต้องการ ถึงรถม้าก็เหมือนกัน ยับยั้งแต่พอควรดีกว่า อันตรายก็จะไม่มี หรือน้อยลง เพราะอยู่ในสามารถมนุษย์ทำได้ควรทำ สำหรับข้อนี้ ผู้เขียนได้อธิบายไว้อย่างละเอียดละออแล้วคือ สอนคนขับรถว่าไม่ให้ประมาทเลินเล่อ หรืออยากดัง ขับรถเร็วจนเกิดอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ หรือรถม้าที่ใช้ในสมัยก่อน เพราะถ้าพลาดเพียงนิดเดียวก็อาจบาดเจ็บ หรืออาจถึงแก่ชีวิตได้ และประการสำคัญ อย่าทำตัวเป็นคนโง่แล้วขยัน คือไม่มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์ดีพอ และไม่ศึกษาให้ดีเสียก่อน พอเห็นเครื่องยนต์เสีย ก็พยายามซ่อมเสียเอง ถอดไปถอดมาแล้วใส่คืนไม่ได้หมด กลายเป็นฝรั่งญี่ปุ่น ทำเกินใช้การไม่ได้ ตอนสมัยเรียนอยู่ชั้นมัธยม หลวงพ่อก็เคยเป็นอย่างนี้เหมือนกัน โยมพ่อซื้อรถจักรยานให้ขี่ไปโรงเรียน พอมันเสีย ไอ้เราก็เคยแค่ดูดูเขามา ไม่ได้ศึกษาอย่างจริงจัง แต่คิดว่าเราน่าจะซ่อมเองได้ ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ เลยถอดออกเป็นชิ้นๆ เสร็จแล้วใส่คืนไม่ได้ ต้องไปตามช่างมาประกอบให้ ทีนี้นั่งดูเขาด้วย พอดูแล้วคิดว่าเข้าใจดี คราวหน้าลองซ่อมเองอีก ก็ยังเหลืออีก 2-3 ชิ้น นี่ถ้าเป็นรถยนต์ก็คงเสียหายมากกว่านี้ และในฐานะที่เราเป็นคนขับรถ ก็อย่าสักแต่ว่าขับโดยไม่เอาใจใส่สภาพรถเลย หลวงพ่อจะสั่งคนขับรถเป็นนักเป็นหนาว่า ถ้ารู้สึกว่ารถผิดปกติ ให้รีบตรวจเช็คเลย ถ้าเกินกำลังของเราก็ให้ส่งเข้าอู่เช็ค อย่าไปดันทุรังใช้ ไม่ใช่ว่ามีเสียงดังแกรกๆมาเป็นอาทิตย์แล้ว ก็ยังปล่อยให้ดังอยู่อย่างนั้น เดี๋ยวไปตายเอากลางทางแล้วจะทำอย่างไร ดังนั้นอะไรก็ตาม ถ้ามีทีท่าว่าจะเสียหายแล้ว อย่าฝืนใช้ไป ยอมเสียเงินเข้าอู่ตรวจซ่อมเสียดีกว่า อย่าเข้าทำนองเสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่ายเลยนะ